อันนี้มันเป็นกล่องมาตรฐานของมันอยู่แล้วใช่ป่ะเราสั่งแล้วมันจะเป็นอย่างนี้เลยใช่ไหม
ใช่พี่ ใช่พี่ใช่เริ่มเลยครับพี่
เนี่ย กด reset ให้มาตั้งกระตุกสอง ต้องไปเรื่อยแต่นี้มัน ต้องเป็นหนึ่ง
มันได้แค่สองมั้ง ยี่สิบ
อ่ะมากดข้างหลังเซตอีกทีนึงตั้งไป
อ่า
ก็คือกดเซตแล้วอ่าตำแหน่งมันจะเลื่อน
อ่ามันต้องไปนี่แหละถึง
อ่าใช่
ครับ
เก้าเหมือนกันแหละอันเนี้ยเหมือนกันแหละแต่ไม่รู้ว่าข้างหน้าเป็นอะไร
ครับ
นะ
อ๋ออ่าฮะ
ตอนนี้เวลากี่โมงตอนนี้ สิบโมงยี่สิบ ก็ตั้งไปสิบโมง
เวลามาแค่แค่นี้เองแค่ข้างหน้ามันเป็นแค่ไม่เกินยี่สิบสี่ชั่วโมง
อ่าไม่เกินยี่สิบสี่เนี่ยเห็นไหมประมาณนี้อีก
ขยับ
อันนี้เป็น
ยี่สิบ
วิ
วินาที
เป็นนาที
วินาที
สิบโมงยี่สิบนี้
อันนี้อันนี้ไม่ใช่นาทีใช่ไหมพี่
อ่า เจ็ด
กดอีกทีก็เป็น
ศูนย์สองนุ่นข้างบนแล้วมั้ย ใช่ป่ะ
ไม่ใช่กดอีกทีแล้วมันจะขึ้น
S S สิบสองนี่คืออะไรอะพี่
อันนี้มันตั้งค่า
เอ่อ
อ๋อ
นี่เซ็ต
อ๋อในใน manual มีพี่ไอ F
เนี่ยเซ็ตพอโอโอเคมันจะ
S เนี่ย อันนี้คือสิบยี่สิบนะอ่าสิบโมงยี่สิบนาที
อ่าใช่
แล้วก็ศูนย์สองข้างบนตรงกลางคืออะไรอะพี่ ศูนย์สองนี่มันมันเซตได้ไหม
ไม่ได้